เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม friday 13 นะฮะ killer puzzle นะครับผม ถ้าอ่านผิดตรงนี้ขออภัยไว้ก่อนเลยนะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะฮะแบบฟรีๆเลยนะครับอยู่ใน Steam นะซึ่งผมก็เห็นเกมนี้มันดูแล้วภาพมันก็น่าสนใจนะก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะไม่รู้ว่ามันจะน่าสนใจจริงหรือเปล่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เราไปเล่นกันเลยดีกว่า Crystal Drake นี่น่าจะเป็นชื่อสถานที่นะครับผม เหมือนกับว่าด่านนี้จะเป็นด่านแรกนะฮะแล้วก็มีด่านต่อไปที่ถูกล็อกอยู่นะครับผม กด play ที่ขวาล่างนะฮะแล้วก็กดไป มีตัวละครของเรานะเป็น Jason นะครับเป็นตัวแบบคลาสสิกนะครับผม ซึ่งก็จะมีตัวอื่นด้วยแต่ว่า เราต้อง เก็บคิวไปเรื่อยๆนะฮะ body นะครับผม เหมือนจะเป็นศพนะครับผมเป็นการเก็บศพเพื่อปลดล็อกตัวละคร ปลดล็อกตรง skin นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นตัวละครนะครับผม กดไปฮะ มากันในแคมป์เลยนะครับผมคริสตัลเดรก
20 years ago, a boy drowned in Crystal Lake because the camp counselors weren't watching him.
20 ปีที่ผ่านมา เนี่ยรู้สึกว่าจะมี เรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่อยู่
In the following days, they started to die one by one.
เนี่ยฮะก็มีข่าวเกี่ยวกับฆาตกรเกิดขึ้นนะครับ
They were murdered by the boy's mother, Pamela Voorhees.
ผม แล้วก็มีข่าวว่ามีคนถูกฆ่าตายนะฮะ
Counselors cut off her head to stop her. Now her son Jason stalks these woods seeking revenge for her death.
เหมือนกับ ว่าศพนั้นจะ ถูกตัดหัวออกไป ด้วยนะครับผม
Wait, wasn't his mom seeking revenge?
Yeah, didn't he drown as a kid?
เหมือนกับว่าพวกนี้เขากำลังจะ
Whoa. Wait, maybe I'm not telling it right.
เล่าเรื่องผีอยู่นะฮะ ชิบหายแล้วครับ
Oh God!
<laughs> What's level นะครับผมแล้วก็ Would you like PG นี่คืออะไรอะตัว R นี่ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องว่ามันแปลว่าอะไรนะ ขวาร้ายซ้ายดีแล้วกดซ้ายไปก่อนแล้วกันครับ Seriously พูดเป็นเล่นเหรอ นี่คุณต้องการที่จะเล่น Friday 13 โดยที่ไม่มีบัตร อ๋อ เป็นการแบบว่าคืออันขวานี่จะติดเรทกับอันซ้ายนี่คือไม่ติดเรทอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ แน่นอนนะว่าเราเล่นแบบมีเลือดแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปไว้ว่า อาจจะสงวนกับคนที่ไม่ค่อยชอบแนว 18 บวกเท่าไหร่นะว่ามันดูโหดร้ายไปนิดหนึ่งนะครับผม Jason อ่ะฮะ Use arrow the key หรือว่าเขาบอกให้เลือกเส้นทางหรือว่าอะไรพวกนี้นะในการเล่น นะครับผม โดยใช้เมาส์ของคุณนะฮะลากและก็โจมตี โอเค กากบาทนี่คือ คือเกมนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมเคยเล่นในโทรศัพท์มาก่อนหน้านี้แล้วประมาณ1รอบนะหรือว่า1ด่านนะครับ <laughs> ผมเคยเล่นในโทรศัพท์แล้วรอบหนึ่งก็เลยรู้วิธีการเล่นก็คือเวลาเราคลิกลากตัวละครเนี่ยฮะมันจะ เลื่อนลงมาแบบนี้นะซึ่งการเดินแต่ละครั้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราจะเดินซ้ายก็ซ้ายสุดถ้าเราจะเดินขวาก็ขวาสุดเลย นะฮะ คือมันจะไปแบบ อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ให้ลากแล้วก็ให้ไปฟันนะครับผมซึ่งจุดกากบาทตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าจะมีตัวละครที่จะโผล่ขึ้นมาหลังจากที่ฆ่าตัวนี้เสร็จแล้วอะไรแบบนี้ด้วยฮะ เราก็ฉับเข้าไปนะฮะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่ว่าเราต้องกดอย่าให้พลาดตรงนี้นะ ต้องเก็บไว้ภายในโซนนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็ได้มา1 body แล้วฮะ ตามกันมาติดๆกันที่ด่าน2นะครับผม ด่านนี้ก็จะมีพวก เทคนิคให้เราคิดอยู่นิดนึงนะเหมือนก็ยังไม่มีข้อจำกัดในการเดินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะเล่นไม่ยากฮะ ยังไงก็ต้องลงมาจากตรงนี้ก่อน นะครับผม โอเค เรียบร้อยฮะเสร็จไปอีก1 EA ครับผม <laughs> เกมนี้แม่งโหดร้ายทารุณชิบหายเลย นะฮะแรกๆก็จะง่ายๆหน่อยฮะ อาจจะไม่ค่อยมีอะไรยากนะครับผม แต่เกมมันแบบ <laughs> เกมมันโหดร้ายมากเลย ดูแม่งแล้วแบบ มาถึงด่าน3กันแล้วครับตอนนี้ เหมือนจะยังไม่มีอะไรมากนะฮะอันนี้เหมือนจะเป็นแม่มันนะครับผมเป็นแม่ที่แบบว่าคอขาดแต่ก็ยังไม่ตายนะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะเก็บอีนี่ไปก่อนนะ1ศพ เราจะขึ้นไปข้างบนยังไงฮะ ก็ขึ้นไปก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บ มันจะออกมาอย่างนี้ยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ก็คือเราต้องมาตรงนี้ก่อนนะให้มันชนหินก่อน ปึ๊บขึ้นไปชนหิน โอเค พอดีเป๊ะเรียบร้อยฮะ finally ฮะ เรียบร้อยครับ finish him ชาบเข้าให้ <laughs> ฟันที่หัวกระเด็นเลยเหรอ โอ้ ดูโหดร้ายทารุณมากเลยว่ะ Midnight ฮะ เป็นช่วงเที่ยงคืนแล้วครับตอนนี้ ทำไมถึงปล่อยให้มันหนีออกจากตัวเราได้ มึงมันแย่มากเลยอะไรแบบเนี้ยAnd today is your birthday อ๋อวันนี้เป็นวันเกิดของเรา นะครับผม หรือเปล่าวะเลื่อนลงมาก่อนเลยฮะ เฮียเคยมันมีหนีด้วย <laughs> มันมีหนีด้วย ยัดแค่แม่งปักเต็มหัว <laughs> ไม่เกมมันดูโหดร้ายทารุณจังวะเนี่ย Good job ได้โบนัสมาด้วยครับผม rank 2นะตอนนี้เรา rank 2แล้วครับ มีปลดล็อก achievement ขึ้นมาแล้ว มีให้เราคลิกรัวๆแล้วก็ได้ crowbar นะฮะโอ้โห เป็น crowbar แบบกากๆนะฮะก็ใส่ไปครับในเมื่อมันได้มาฟรีก็จะใช้ไป โอเค จำได้หรือเปล่า Jason ถ้าหากว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คุณก็แค่กดคลิกตรงนี้เลย เนี่ยแท็บไปที่โลโก้แล้วก็จะมีบอกมานะครับผม อย่าไปกลัว Jason ข้ามมาเลยลูก อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเล่น ยากนิดนึงหรือเปล่า ไม่ดิ เรียบร้อยไปดิ ปักลงที่หัว <laughs> เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ จัดไปดิ S เรียบร้อยฮะโอ้โหหน้าแม่งแบนเลย <laughs> คือผมต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นในคอมนะครับ และผมก็เคยเล่นในโทรศัพท์เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ครั้งเดียวก็คือด่านเดียวเลยนะครับผม See how they run นะครับผม เหมือนกับว่าเหมือนคิวตัวหนึ่งแล้วมันจะวิ่งหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ถ้าเราลงมาแบบนี้มันก็จะวิ่งหนีเรา เนี่ยฮะ มันก็จะวิ่งหนีแบบนี้นะ ป้าบเรียบร้อย แล้วก็ตามเข้าไปคิวมันแบบนี้ สุดท้ายก็ตบลงไปหนึ่งที มันยังง่ายอยู่นะผมว่า มันยังดูแบบว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของผมเท่าไหร่ ยังดูแบบ easy easy อยู่นะ เป็นแบบที่คิดได้อยู่นะ เรายังไม่เจออันที่แบบว่า อันที่เรายังคิดไม่ได้ ยังไม่ได้คิดเนี่ย คือกูคิดไม่ได้ กูจะสื่ออย่างเงี้ยแหละ สมองกูนี่เริ่มไปแล้วเนี่ย <laughs> ดูหน้านี่แบบ ผีมาแน่เลย <laughs> ตานี่ลอยมาเลย แน่นอนว่าเราต้องขึ้นมาตรงนี้ชน มันไม่ได้ชนตรงนี้เหรอ มาตรงนี้ปุ๊บ เหมือนอันนี้เราจะได้คิดแล้วนะครับผม นึกว่ามันจะชนตรงนี้เนี่ย ขึ้นมา แบบนี้คือชน เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย กลับไปที่ตอนแรกเลยนะครับ คือผมต้องคิดก่อนว่าผมจะไปยังไงให้มันเข้ามาทางนี้นะ แม่มันเริ่มไม่สบอารมณ์แล้วว่ะ สมมติเราเดินมาตรงนี้เราจะติดตรงนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะไม่เกี่ยวกับในแมปนะครับ ซึ่งเราต้องคิดว่าเราจะไปสู้มันยังไง เก้าอี้นี่ติดนะครับ โอเค เราผ่านเก้าอี้นั้นไม่ได้ ถ้าเราลงมาตรงนี้เราติดเก้าอี้ก็เดินไปทางนี้ น่าจะได้อยู่นะฮะตรงนี้ เดินลงมา ปึ๊บ ติดเก้าอี้ปึ๊บชนนี่ แล้วก็เลี้ยวเข้านี่ เรียบร้อยครับ แม่ เกมนี้มันใช้สมอง อยู่นิดนึงนะฮะข้ามฉากโหดร้ายไปเลย <laughs> แล้วก็มีตัวโบนัสแถมออกมานะหนึ่งตัว เป็นตัวแบบท่า finish him เรียบร้อยครับ ผ่านมีหนึ่งด่านนะฮะตอนนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับกับเกมแบบนี้ รู้สึกว่าจะเล่นง่ายอยู่นะครับ กรุณาระวังรอบๆด้วยนะจ๊ะ รอบๆนี่จะเป็นน้ำนะครับ ถ้าเราเดินตกน้ำนี่จะตายเลยนะครับ เพราะว่า มันว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ <laughs> Jason ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ อย่าลืมนะฮะ ชิบหายแล้วครับ ถ้าเราเดินซ้ายนี่เราตกเลยนะฮะ แล้วถ้าเราเดินข้างหน้านี่เราก็ตกอีกเช่นกันนะฮะ ซึ่งการที่เราคิวตัวผู้หญิงเมื่อกี้นี้ เสียครับ <laughs> เล่นใหม่ <laughs> เราต้องเดินมาตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะคิวอีนี่ได้เราต้อง คิดนิดนึงฮะ โอเคไปตรงนี้ ตรงนี้ติด อึ๊บ โอเค เรียบร้อย เรียบมูดเย็ดเค แทงทีนี่เลือดสาดเลยวะ แหม ไม่ธรรมดาเลยวะ You been doing such a good job. Yep. Thanks mom. และก็แรง3เป็นที่เรียบร้อยฮะ ความยากจะเพิ่มขึ้นไปตามแรงของตัวละครนะครับ เอาแล้วได้เปิดกล่องอีกแล้วครับ ได้เป็นดัมเบลมานะ อาวุธมึงนี่เอาหาเลยไงเนี่ย เอาดัมเบลตีด้วยนะ I told you how special you are, Jason. You're very special. Yep. Thanks, mom.
No!
<laughs> เอาดัมเบลทุบเข้ามา แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย ชิบหายแล้วติด ติดครับ เอาใหม่ <laughs> มันติดนะฮะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้นี่มัน โอเค แล้วเราจะไปฆ่านี่ยังไงวะ หน้า อ๋อ นี่ไงชนพอดีแล้ว <laughs> ยันเคฟาดดัมเบลขาด <laughs> ชีวิต โหดจังวะฆ่าคนที่ดัมเบลนี่มันโหดมากเลย ยันเค เอามีหลบได้เลยเหรอ อ๋อ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย ตอนแรกเมื่อกี้กดแล้วทีนึงอ่ะ เราไม่สามารถที่จะโดนไฟได้เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะฆ่าตัวผู้หญิงนี่ก่อนนะครับ ปุ๊บ เอ้าติดลบเลยเหรอ อ๋อมันขึ้นเหรอใช่ไหมคือมันดีใช่ไหมเมื่อกี้ ปึ๊บถ้าเราไปคิวไอ้นี่ก็จะวิ่งเข้าไฟนะฮะ เรียบร้อยครับ ได้มาอีก18นะฮะ ชิบหายอ๋อได้อยู่ว่ายังฆ่าแบบ ให้โดนไฟตายได้ครับ เหลือคนสุดท้ายแล้ว ฟาดด้วยดัมเบล เรียบร้อยฮะ headshot หัวนี่ขาดเลย เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยน skin ดูว่าผมว่าน่า skin เราน่าจะมีเยอะแล้ว skin เราน่าจะมีเยอะแล้ว ไปที่ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ <laughs> มีลูกเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ เอากลับไปที่เมนูแป๊บหนึ่งเนี่ยเราอยากเล่น เราอยากปลดล็อกฮะตอนนี้เรามีอยู่19แล้วสามารถ unlock ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้39เลยเหรอปลดล็อกตัวนี้มาเล่นก่อนแล้วกันนะ นี่ มาเลยฮะ มาพ้องกับดัมเบลคู่ใจ ระวังด้วย Jason ถ้าหากว่าติดอะไรเนี่ยเราสามารถกดย้อนกลับไปได้ที่ปุ่ม ด้านซ้ายมือได้อ๋อ โอเคมอม อุ๊ย ชิบหายแล้วเราโดนไฟได้ไหมอ๋อโดนไฟก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ เราต้องห้ามโดนไฟนะครับ เราต้องห้ามโดนไฟ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ ได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่นะฮะ ถือว่ายังไม่ยากสำหรับเราสักเท่าไหร่ ทุบด้วยดัมเบล ตัวที่ขาดกระจายเลย มากันต่อที่ด่านนี้นะฮะ อย่าลืมนะว่าอย่าโดนน้ำนะครับผม ไปซ้ายเหรอถ้าไปซ้ายมันจะวิ่งตกน้ำตายไหม ถ้าเราเดินไปขวา ขวาก็ไม่ได้ตรงมาก็ไม่ได้สรุปต้องไปซ้ายอย่างเดียวฮะ จมน้ำตายไปหนึ่งฮะ ต้องขึ้นไปวนมาก่อนนะหนึ่งที ตบไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยฮะ แล้วก็มานี่ขึ้นนี่ตบนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยลงเรียนจีน ทุบด้วยดัมเบลยัดเข้มาเอาดัมเบล ยิงทะลุออกมาตรงอกเลยว่ะ แม่งไม่ธรรมดาจริง มากันต่อที่ Midnight นะฮะ This is the last one และนี่คือคนสุดท้าย Jason ฆ่ามันซะ ครับแม่จัดไปอ้าวชิปหายแล้วติด ห้ามโดนน้ำ ชิปหายแล้วกลับก่อนเอาเริ่มใหม่เลยดีกว่าง่ายดีงง เดินตรงไม่ได้เดินขึ้นไม่ได้เพราะขึ้นมาจะตก นะต้อง เลี้ยวขวาอย่างเดียว ลงนี่ไปนี่ ขึ้นนี่ ซ้าย โอ้ก็กลับมาที่เดิมนะ จะไปยังไงวะเนี่ยกลับมานี่ เฮ้ยปวดหัวว่ะ เอาแล้ววะ มันเริ่มปวดหัวแล้ววะ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ เกือบไปแล้ว ได้อยู่ โอเค มันจะว่ายน้ำหนีว่ะ เฮ้ย มันโดนไป cutscene นะฮะ มันทำหน้าไม่ตกใจเลยเหรอ อ๋อมันนึกว่ามีอะไรตามมาอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ก็เลยแบบชะล่าใจนึกว่าแบบเออกูคิดไปเอง แค่มีฉมวก โอ้โห Jason ไม่โหดเลยวะ JEDDOO ลอยอืดเลย <laughs> เรียบร้อยครับปลดล็อกด่านถัดไปแล้วนะฮะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย